สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่อำเภอบ้านสางจังหวัดปราจีนครับผมเอาเจ้ามิตรภาพออกมานะครับบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้อง ฝนตกแห้งดีครับบ่หันครับประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเพิ่งได้เอานกขึ้นนะครับเพิ่งมีเสียงนกขัน ขึ้น10 นาทีพี่น้อง ฝนนะครับเสียงนกป่าข้างล่างฝน10 นาทีได้ผลครับพี่น้องครับดังเพี้ยอะไรครับ
ขอกินหน่อยกุ้งก่อนนะ
นะครับทั้ง กับ นกเสียงกลางๆพี่น้องเดี๋ยวเสียวลงมาเบิ่งสักก่อนครับ นี่นะครับบรรยากาศอยู่บ้านสางครับมายามหนองไส้พี่น้องอยู่ปราจีน โอ๊ตนกเขาใครโอ๊ตนกเขาใคร นกเขาใครมันก็บอกอยู่บ้านนกเขาใครเอ่ย นกเขาใคร นกเขาใครนกเขาใคร ไว้บงบอกเลย อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับโอ้เหยียบมินมิน
น้องใครครับโอ๊ต
เดี๋ยวพี่น้องนะครับ
เขามีไหม
ผลครับเสียงนกปลากำลังคู่อยู่เดี๋ยวเสียวตัวนี้ลงสักก่อนพี่น้องมาเจอได้ตัวที่สองครับ ใส่ต้นพร้าวพี่น้องใส่ต้นพร้าวครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงนะพี่น้องเนาะ ครับผมเอาลงมาแล้วพี่น้องครับ โอ้นกแดงดีๆพี่น้องขาใหญ่ๆครับนกบานสางปลายจีน โตกระซิงแดงครับพอดีมันกำลังห่าวพี่น้องเพราะว่าเขา นี่ครับเจ้ามิตรภาพครับแต้มนี้แต้มที่ หาครับผมยังเป็นทางการนะครับ สำหรับเฉลยเจ้ามิตรภาพ พุ่นละครับเพิ่นกำลังเพิ่นหัวตะเกียวเขาหน้าปังแล้ววังผมมาเนี่ยพี่น้องวังเอามิตรภาพมานี่แหละนะครับมาพักอยู่นี่แหละ นะครับมื้อนั้นเจ้ามิตรภาพมาแวะนี่ก็ กลับไปฮอดกรุงเทพก็ได้เฉลยเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้เลยเอามาเล่นเบิ่ง โอ้ปากเฮาลงมาลงขี้ตม เฉลยเสียงกลางๆพี่น้อง นะครับ แต้มที่5ของเจ้ามิตรภาพนะครับ เอาได้ยินเสียงนกปลาสองกูคันแล้วพี่น้อง จะได้ขออนุญาตเอาขึ้นอีกก่อนครับ